สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ NBT รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกัน Good Life by UBU อยู่ดีมีแฮงฮักแพงกับมอบนะครับ ซึ่งเป็นรายการร่วมมือกับ NBT อุบลราชธานี กับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆนะครับสู่สาธารณะ แล้วก็เพื่อนำงานวิจัยต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในสังคมนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับทุกวันศุกร์นะฮะในช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะครับทาง 11 NBT ทีวีอีสาน ซึ่งออกอากาศใน 20 จังหวัดในภาคอีสานนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage NBT UBON แล้วก็ Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับสำหรับผู้ชมที่ต้องการจะแสดงความคิดเห็นนะฮะสามารถที่โทรมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 045 281 393 นะครับ ท่านผู้ชมครับในทุกวันนี้เราอยู่ในยุคดิจิทัล เป็นยุคที่มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆมากมายในการดำรงชีวิตรอบๆตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะ การใช้โทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่ตัวท่านเองก็มีที่เป็นเทคโนโลยีอยู่มากมายอีกเรื่องหนึ่งครับที่เกษตรกรไทยสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปได้นั่นคือเรื่องราวของโรงเรือนอัจฉริยะนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ในช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปตามกันในช่วงของ Good Life by UBU ครับ ครับเข้าสู่ช่วง Good Life by UBU อยู่ดีมีแฮงฮักแพงกับมอบนนะครับ อย่างที่เรียนท่านผู้ชมทราบในช่วงก่อนหน้านั้นคือ เราอยู่ในยุคดิจิทัลยุคใหม่ที่ต้องใช้เทคโนโลยีครับ สิ่งหนึ่งที่เกษตรกรไทยต้องมีการปรับตัว หรือบางท่านอาจจะมีการใช้โรงเรือนอัจฉริยะแล้วนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลต่างๆ ที่น่าสนใจมาอัปเดตให้ผู้ชมได้ทราบกันนะครับ ส่วนนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะครับ จากคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ ท่านแรกครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภาวดีชัยวิวัฒน์ตระกูลครับ อีกท่านหนึ่งครับ ดร.ภัทรดาสุธรรมวงศ์ครับ อาจารย์ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมทราบไปแล้วนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคใหม่ยุคของดิจิทัลแล้วนะทุกอย่างเป็นเทคโนโลยี อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์สุภาวดีนิดนึงครับว่าที่มาของการปลูกโรงเรือนอัจฉริยะนี่เป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะก็จากแนวโน้มการเกษตรสมัยใหม่นะคะ
ครับ ครับ
ที่เราก็จะมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนาะประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมแหละแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้แรงงานเยอะ
อืม ครับ อืม
แต่ว่าในยุคต่อมาเนาะของเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุละแรงงานเยอะๆเราก็ไม่มีละใช้แบบเดิมไม่ได้ละต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะคะเราก็เลยมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะก็จะเป็นพวก
อืมอืมอืม ครับ ครับ
IoT นะคะที่เอามาช่วยซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของเป็นโรงปลูกพืชอัจฉริยะนะคะ
อืม ครับ
ก็จะเป็นโรงเรือนนะคะซึ่งก็จะควบคุมสิ่งแวดล้อมในระดับหนึ่งละแล้วก็มีอุปกรณ์ IoT นะคะที่เอาไปวัดสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับพืชไม่ว่าจะเป็นวัดแสงวัดอุณหภูมิในอากาศหรือว่าวัดความชื้นในดินเนี่ยค่ะเพื่อที่จะให้น้ำแล้วก็ดูแสงนะคะให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชชนิดนั้นๆค่ะ
ครับ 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 ตอนนี้เราก็มีภาพต่างๆของตัวอย่างโรงเรียนอัจฉริยะให้ดูด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ ท่านอาจารย์ภัทรดาอะไรครับ มีมุมมองเรื่องของ โรงเรียนอัจฉริยะยังไงบ้างเอ่ยตอนนี้
ถ้า
ครับ
ในมุมมองโรงเรือนอัจฉริยะนะคะก่อนที่จะเข้าไปโรงเรือนอัจฉริยะเรา
ครับ
ขอข้ามเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับโรงเรือนในการปลูกพืช
อืม
นะคะโรงเรือนในการปลูกพืชโดยส่วนใหญ่ของ คณะเกษตรและฟาร์มเกษตรอัจฉริยะของเราที่มหาวิทยาลัยอุบลนะคะเราจะมีด้วยกันอยู่3แบบ3ภาพนะคะ3 แบบที่นิยมกันจะเป็น
ครับ อืม
โรงเรือนทรงกว้างค่ะอาจจะเป็นดังภาพค่ะต่อมาก็จะเป็นโรงเรือนกอไก่หรือโรงเรือนฟันเลื่อย
อืม ครับ
ต่อมาก็จะเป็นโรงเรือนทรงจั่ว2ชั้นค่ะโดยที่โรงเรือนอัจฉริยะของเราค่ะจะใช้โรง
อืม
พลาสติกที่เป็นทรงจั่ว2ชั้นเพราะว่าจะมีการระบายอากาศได้ดีค่ะ
อืม อืม ครับครับ
ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนพวกนี้ต้องใช้งบในการลงทุนมากน้อยแค่ไหนไหมฮะอาจารย์ครับ
ค่ะโดยราคาทั่วไปนะคะจะอยู่ประมาณที่200,000ค่ะต่อโรงเรือนค่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม
แต่ค่ะลักษณะโรงเรือนที่ในการใช้ปลูกพืชเขาก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปค่ะ
ครับครับ
ด้วยความที่พืชที่เราปลูกในคณะเกษตรของเราก็จะเป็นพืชกินใบพืช สูงทรงสูงหรือพืชไม้ค้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม
มันแล้วแต่ลักษณะโรงเรือนที่เรานำมานิยมปลูกกับพืชชนิด
ครับท่านอาจารย์สบดีพอไปให้ข้อมูลได้ไหมครับว่าโรงเรือนที่คณะเกษตรเราปลูกเนี่ยมันมีรูปแบบมีตัวอย่างในการปลูกอะไรยังไงบ้างเอ่ย
โรงเรือนของเรานะคะเนื่องจากว่าเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะจริงราคาเนี่ยก็จะปรับตามขนาดของโรงเรือนเนาะ
อืมอืม ครับ
ที่เรามีการทดลองแล้วก็มีการปลูกในการเรียนการสอนของเราเนี่ยค่ะก็จะมี
ครับ
ถั่วเหลืองฝักสดนะคะข้าวโพ
อืมอืม
ดฝักสดที่เป็นทั้งสีขาวสีเหลืองสีม่วงนะคะแล้วก็มีที่เป็นผักอาจจะเป็นผักสลัดชนิดต่างๆแล้วก็จะมีพวกที่เป็น พืชที่ให้ เป็นดอกคำฝอยหรือว่าเป็นชนิดอื่นๆนะคะ
อืมอืม ถ้าใครไปเที่ยวงานเกษตรอีสานใต้ล่าสุดที่ผ่านมาที่มอบนจัด
ค่ะ
มีลักษณะของโรงเรียนนี้ให้เห็นเป็นตัวอย่างอยู่ใช่ไหมฮะที่
ถ้าภายในบริเวณงานนะคะเราก็จะมีโรงเรือนที่ปลูกต้นมะเขือเทศนะคะแต่ตรงนั้นอาจจะยัง
ครับครับ อืมอืมอืม
เป็นโรงเรือนที่ควบคุมสิ่งแวดล้อมได้นะคะเพียงแต่ว่ายังไม่มีระบบอัจฉริยะคราวนี้ในส่วนที่เป็นโรงเรือนอัจฉริยะเนี่ยจะอยู่ด้านในเข้าไปในฟาร์มนะคะที่ก็จะมีระบบให้น้ำอัตโนมัติแล้วก็วัดสิ่งแวดล้อมอัตโนมัตินะคะ
อืมอืม อ๋อ ครับครับ ครับถ้างั้นอาจารย์พอให้นิยามของคำว่าโรงเรือนอัจฉริยะให้ได้ไหมครับว่า มันต้องมีอะไรที่เราถึงขั้นเรียกว่าเป็นโรงเรือนอัจฉริยะได้ฮะอาจารย์
ค่ะโรงเรียนอัจฉริยะจริงๆมันมีหลายแบบเนาะก็คือถ้าแบบกึ่งก็คือเราก็อาจจะมีส่วนที่เราเชื่อมต่อเอาไว้แล้วก็อาจจะมีการเปิดน้ำโดยมืออย่างเงี้ยก็ได้ค่ะแต่ถ้าเราจะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือวัดสิ่งแวดล้อมแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยอัตโนมัติเลยโดยที่คนเขาแทบจะเข้าไม่เกี่ยวไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ต้องเข้าไปในโรงเรือนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ ครับ ครับ อืม อืมอืมอืม อืมอืม ครับ
ก็จะแล้วแต่ว่าเราจะระดับไหนค่ะว่าจะได้ขนาดไหน
ครับ เหมือนกับ เกษตรกรสามารถที่จะควบคุมทุกอย่างผ่านโทรศัพท์มือถือ
ได้ได้ใช่ค่ะ
ได้อันนั้นก็ต้องมีตัวโปรแกรมเข้ามาช่วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผมเห็น ผู้ประกอบการรายหนึ่งที่เขาลงทุนทำตัวโปรแกรมพวกนี้นะฮะ ถ้าเกิดเขาจะเอาตัวนี้เข้าไปใช้เนี่ยในมุมมองของท่านอาจารย์สองท่านมองว่าการที่เราจะเอาระบบ พวกนี้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนอัจฉริยะเนี่ยเราต้องมีความพร้อมอะไรไหมอย่างเช่นระบบน้ำต้องโอเคนะเพราะว่าบางทีเนื่องจากมันเป็นอัตโนมัติถ้าเกิดว่าน้ำไม่พออย่างเงี้ยแต่เครื่องมันปั่นน้ำขึ้นไปแต่ไม่มีน้ำมันจะก่อให้เกิดความเสียหายอะไรไหมอันนี้ คือเรียนถามอาจารย์เพื่อจะให้เกษตรกรเขาทราบว่าถ้าเกิดคุณอยากเป็นโรงเรือนอัจฉริยะเนี่ยคือต้องมีความพร้อมยังไงบ้างท่านอาจารย์พระดามีครับ
ค่ะถ้าเป็นในมุมมองของด้านโรงเรือนอัจฉริยะนะคะ
ครับครับ
ถ้าเกษตรกรตอนนี้เกษตรกรเราสามารถนำพาพัฒนาหรือโปรแกรมหรือประยุกต์ใช้ในเทคโนโลยีเราเรียกเทคโนโลยี
อืม
IoT ค่ะ
ครับ
เข้ามาร่วมด้วยเพราะว่าอย่างเช่นในระบบโรงเรือนเราจะมีการตรวจสอบวัด ความชื้นดินคุณภาพน้ำตามที่อาจารย์ท่านสุภาวดีกล่าวอย่างเงี้ยค่ะโดยเราจะมีระบบเซ็นเซอร์เป็นตัวตรวจวัดโดยผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ
ครับ อืม อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่ ระบบเราไม่ทำงาน
อืม
แอปพลิเคชันตัวดังกล่าวนะคะจะมีการแจ้งเตือนตลอดเวลา
อืมครับ
เมื่อไหร่ที่ปั๊มน้ำของเราหยุดทำงาน
อืม
แอปพลิเคชันตัวนั้นก็จะเป็นการแจ้งเตือนเราตลอดเวลาเช่นเดียวกันค่ะมันจึงลดขั้นตอนหรือลดความเสี่ยงในเรื่องการในด้านการที่
ครับครับ อืม ความสูญเสียพวกเนี้ยอืม
ใช่ค่ะความสูญเสียระหว่างภาคการเกษตรที่จะเกิดขึ้นในช่วงผลผลิตของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับครับ
เราสามารถซึ่ง เกษตรภาคเกษตรของเราก็เริ่มใช้นวัตกรรมทางการเกษตรขึ้นมาช่วยในการประยุกต์ใช้ในการปลูกพืชมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ พอพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีต้องซื้อเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆพวกเนี้ยเกษตรกรเขามีมุมมอง แอนตี้หรือว่าต่อต้านกับเรื่องราวพวกนี้ไหมฮะอาจารย์ มีข้อมูลพวกนี้ไหมเอ่ย
คือจริงๆแล้วนะก็อยู่ที่ความพร้อมของแต่ละคนนะคะ
ครับ ครับ
บางคนก็อาจจะพร้อมมากพร้อมน้อยนะใครที่แบบเอ๊ะสนใจแต่อาจจะยัง
อืม
ลังเลอยู่นะคะเราก็แนะนำว่าเราก็ยังไม่ต้องเต็ม steam
อืมอืม เต็ม 200,000ที่อาจารย์บอกเริ่มต้นอย่างเงี้ย
ไม่ เราก็อาจจะเริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้อย่างเช่น
อ่า
เราก็ปลูกพืชลงดินเราปกติ
ครับ
แล้วเราก็อาจจะมีแค่ต่อระบบน้ำหยด
อืม
หรือว่าเริ่มจากระบบน้ำหยดเราก็เปิดปิดด้วยมือก่อน
ครับครับ
แล้วก็ค่อยขยับมาเป็นอาจจะเป็น timer ไหม
อืมอืมอืม
ยังไม่ต้องเชื่อมต่อกับอะไร มีแค่ timer ตั้งเวลารดน้ำทุกวันวันละกี่นาที
อืมอืม
เอากี่ครั้งต่อวันเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วค่อยขยับขึ้นเป็น
อย่างนี้คณะเกษตรมีผู้เชี่ยวชาญลงไปแนะนำไหมครับว่าเกษตรกรอ่ะผมอยากจะเปลี่ยนโรงเรือนผมเป็นโรงเรือนอัจฉริยะผมต้องเริ่มต้นยังไงดีอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าเมื่อกี้เริ่มจากน้ำหยดก่อนนะแต่เราก็ต้อง plan เอาไว้เบื้องต้นว่าถ้าลงระบบน้ำหยดแล้วเนี่ยต่อไปจะลงระบบอันไหนอันไหนอันไหนต่อจนกว่าจะเป็น โรงเรือนอัจฉริยะเต็มสมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยอาจารย์พอมีวิธีการแนะนำไหมเอ่ย
ถ้าในเบื้องต้นนะคะก็อาจจะติดต่อมาทางเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ ครับ
Facebook Fanpage นะคะของทางคณะหรือว่า
อืม
ของทาง โทรศัพท์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ 045353500 นะคะเขาก็จะติดต่อประสานมาทางผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆได้นะคะ
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วก็ จริงๆแล้วโรงเรือนเรานะคะเราก็จะเป็นความร่วมมือนะคะระหว่างคณะเกษตรม.อุบลกับสวทชนะคะเราเรียกว่าเป็นระบบไวมากนะคะเขาก็จะแต่คราวนี้เขาอาจจะอยู่ที่ส่วนกลางนะคะในส่วนของเราเนี่ยเราก็จะประสานงานในส่วนท้องที่ในส่วน
อืม ครับ อ๋อ อืมอืมอืม ครับ อืม
บริเวณใกล้ๆได้นะคะ
ครับ ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดเกษตรกรเขาสนใจอยากเข้าร่วมโครงการที่อาจารย์กล่าวเมื่อกี้เนี่ย เขาสามารถที่จะ เข้ามาแจ้งความประสงค์ว่าผมอยากเข้าร่วมโครงการแต่ทางคณะเองต้องมีการตรวจสอบหรือสกรีนก่อนไหมครับว่าคุณมีคุณสมบัติพอพร้อมที่จะเป็นเกษตรกรที่จะร่วมกับโครงการพวกเราอย่างนี้มีอาจารย์พอมีช่องทางแนะนำไหมเอ่ยยังไงครับคุณสมบัติของเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการเรา
ถ้าในเบื้องต้นเนาะคือเราก็อาจจะยังไม่ได้มีโครงการขนาดนั้นนะคะแต่ว่าที่เกษตรกรที่มาเข้าร่วมกับเราเนี่ยก็จะมาในลักษณะของมาร่วมในลักษณะของโครงบริการวิชาการค่ะ
ครับ อืมอืม ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งก็จะมีเราจะมีจัดอบรมกันอยู่เรื่อยๆนะคะรวมถึงการจัดอบรมโรงเรียนอัจฉริยะด้วยนะคะคราวนี้เกษตรกรที่เข้ามาเนี่ยก็คือเหมือนมาเป็นเครือข่ายเราละแล้วก็มีอะไรก็จะค่อยๆสอบถามค่ะว่าติดเรื่องนั้นติดเรื่องนี้หรือว่าเริ่มจากตรงนี้เราจะไปทางไหนต่อนะคะ
ครับครับ ครับ อืม อืม อืมอืม
ก็ส่วนใหญ่เกษตรกรที่มาเป็นเครือข่ายมาอยู่กับเราเนี่ยเขาก็จะไม่มาครั้งเดียวค่ะเขาก็จะมาต่อเนื่องค่ะเพราะว่าเราจะมีจัดกันเป็นระยะระยะยิ่งโดยเฉพาะช่วงที่เป็นเกษตรอีสานใต้เนาะอันนั้นคือแบบหดยาวเลยค่ะ10วันแล้วก็มีหลายเรื่องค่ะ
อืม อืมอืม ครับ ครับ
ถ้าสนใจก็คือติดต่อเข้ามาได้นะคะ
อืม ท่านอาจารย์พระดาครับมีโรงเรียนอาชีพแบบไหนบ้างครับที่เป็นรูปแบบแล้วก็มีวิธีการทำงานอะไรยังไงอาจารย์พอมีข้อมูลแนะนำให้กับเกษตรกรไหมเอ่ย ครับ
ถ้าโรงเรือนรูปแบบ จากที่ได้แจ้งไปค่ะแล้วแต่
ครับ สามรูปแบบเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ใช่สามรูปแบบที่นิยมกันแล้วแต่ชนิดของพืชที่จะลงไปในโรงเรือนนั้นค่ะ
คือ ครับอาจารย์พอยกตัวอย่างได้ไหมว่า3รูปแบบที่เนี่ย โรงเรือนแบบนี้ควรจะเหมาะกับพืชแบบไหนโรงเรือนแบบกับพืชแบบไหนอาจารย์พอจะให้ข้อมูลได้ไหมเอ่ยครับ
อ๋อได้ค่ะ ถ้าโรงเรือน ทรงโค้งอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพืชกลุ่มกินใบซะส่วนใหญ่นะคะ
ครับ อืม อืม
แล้วถ้าเป็นรูปกอไก่หรือทรงจั่วที่เราใช้ในคณะเกษตรของเราเนี่ย
อืม
จะเป็นพวกไม้เลื้อยแล้วก็พืชสูง
อืม
อย่างเช่นภาพที่ขึ้นให้ดูค่ะ
ครับ
ในคณะเกษตรของเราเราจะเลือกพืชที่เป็นมูลค่าค่อนข้างสูง
อืม
แล้วเขาจะมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องอาหารที่เป็นทางยาค่ะ
ครับครับ
อย่าง ยกตัวอย่างเช่นงาดำงาแดงที่เราปลูกในโรงเรือนค่ะสารสำคัญที่เขาให้
อืม
ที่เรานิยมจากงาดำงาแดงก็จะเป็นพวกกลุ่มของเซซามินหรือเซซาโมลินค่ะกลุ่มนี้จะมี
ครับ
ในฤทธิ์ต้านออกซิเดชันหรือว่า
อืม
ช่วยยับยั้งสารชะลอวัยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มพวกน้ำมันดอกคำฝอยหรือน้ำมันเจียพวกนี้ก็จะเป็นพวกโอเมก้า3 หรือ6ที่ได้มาจากพืชอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็มีสารต้านชะลอวัยซึ่งกลุ่มพวกนี้จะเป็นพืชมูลค่าสูงและเน้นไปทางยาซะส่วนใหญ่ค่ะที่จะลงในโรงเรือน
อืม ครับ เป็นพืชที่ปลูกสำหรับประเทศเมืองหนาวไหมอาจารย์หรือว่าเป็นพืชที่สามารถปลูกในอากาศทั่วไปได้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาครับ
อ๋อค่ะอย่างเช่นกรณีของต้นเจียต้นเสียค่ะ
ครับ
เมื่อสัก5 ปีก่อนยังเป็นพืชในกลุ่มที่ว่าต้องใช้อุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ช่วงเวลา2-3 ปีที่ผ่านมานี้ด้วยความที่สภาวะมันเริ่มเปลี่ยนค่ะ
อืม
พืชเขาก็เริ่มเปลี่ยนตามสภาวะแวดล้อมเราก็จะเริ่มปลูกได้ในเขตอีสานตอนล่างของเราได้สัดส่วนใหญ่ค่ะ
อืม ครับครับ ครับ
ต้นเจียต้นเสียก็จะเป็นแหล่งโอเมก้า3แล้วก็6ที่ได้มาจากพืชค่ะ
แสดงว่า โรงเรียนอัจฉริยะของเราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิได้ใช่ไหมอาจารย์สวัสดีครับคือที่ถ้าอาจารย์พระดาบอกว่าพืชบางอย่างเนี่ยมันมีการปรับตัวนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขาคุ้นชินกับบรรยากาศหนาวๆของเขาเนี่ยโรงเรียนเราสามารถทำได้อยู่ใช่ไหมอาจารย์
ถ้าเป็นเฉพาะตัวโรงเรือนเนี่ยเราไม่ได้ควบคุมอุณหภูมินะคะเราเป็นแค่วัดอุณหภูมินะคะแต่คราวนี้ถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรสนใจเอ๊ะอยากจะมีเทคนิคมีวิธีการที่ลดอุณหภูมิก็คือเราติดพัดลมค่ะ
ครับ อืม อืมอืมอืม อืมอืม อ๋อ
แล้วก็ถ้าอุณหภูมิแบบเยอะเกินไปเราก็จะมีการระบายอากาศโดยการเปิดพัดลมนะคะ
ครับครับ ครับผมเคยเห็นเขาปลูกเมลอนที่ทุกอย่างเป็นระบบคอมพิวเตอร์หมดเลยคือคนแทบไม่ต้องเข้าไปอยู่ในนั้นพอถึงช่วงหนึ่งที่มันจะต้องเปิดหลังคาออกแล้วก็รดน้ำเงี้ยอันนี้ก็เรียกเป็น อัจฉริยะแบบเต็มรูปแบบไหมฮะอาจารย์ถ้าเป็นแบบนี้นะ
ใช่ค่ะแบบนี้คืออัจฉริยะเต็มรูปแบบค่ะคือคนแทบไม่ต้องเข้าไปเลย
ครับ อืมอืมอืม
อาจจะแบบดูแลอยู่ห่างๆว่าเขายัง ปฏิบัติการดำเนินการตามปกติอยู่ไหม
ครับครับ
จนกระทั่งถ้ามีอะไรมีเหตุขัดข้องนะคะค่อยได้เข้าไปค่ะ
ครับอาจารย์ลองยกตัวอย่างของโรงเรียนของที่เป็นต้นแบบที่คณะเกษตรของเรานะฮะแล้วก็ถ้าอยากจะให้เกษตรกรมา เอาต้นแบบของเราเนี่ยไปใช้เราควรจะต้องมีข้อพึงระวังหรือว่าอะไรบ้างต้องใช้งบเตรียมงบเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนอาจารย์พอจะเล่าให้กับเกษตรกรฟังหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะตัวที่เป็นโรงเรือนอัจฉริยะนะคะ
อืมอืม
เราก็จะมี3อย่างเนาะค่ะ
ครับ
ก็จะมีน้ำ
อืม
มีน้ำมีไฟแล้วก็อินเทอร์เน็ตค่ะ
อืมอืม ครับ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยยังไม่พร้อมอย่างเช่นมีแค่น้ำก่อนอย่างเงี้ยเราก็แนะนำว่าเป็นโรงเรือนแล้วก็มีน้ำ
อืม อืม อืม
เปิดน้ำปกติอย่างเงี้ยได้ค่ะมี
ครับ
timer ได้ค่ะ
ครับ
แต่คราวนี้ถ้าเมื่อไหร่มีไฟแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะก็จะเริ่มเป็นอัตโนมัติมากขึ้นค่ะอาจจะต้องไม่ต้องเข้าไปบ่อยหรือว่าแบบไม่ต้องเข้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม ต้อง ติดตั้งโปรแกรมหรือว่า ลงแอปพลิเคชันอะไรในโทรศัพท์ไหมฮะอาจารย์ที่พูดมาเมื่อกี้นี้
อ๋อก็ถ้าเป็นตัวที่ต้นแบบเราเนี่ยค่ะที่เป็นระบบไวมากนะคะเขาจะมีเป็นเว็บแอปพลิเคชันก็คือ
ครับ อืม อืม
ผ่านโทรศัพท์ได้ผ่านคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆเขาเป็นงานเขามาจากงานวิจัยนะคะเพราะฉะนั้นก็ราคาก็ค่อนข้างย่อมเยาค่ะ
อืมอืมอืม อืม
ตัวระบบเองเนี่ยราคาย่อมเยาค่ะเพียงแต่ว่า
ย่อมยอนี่บอกเท่าไหร่อาจารย์
เฉพาะตัวต้องแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะว่าโรงเรือนมีราคาโรงเรือนกับราคาระบบค่ะถ้าเป็นตัวระบบเนี่ยเอาแบบพื้นฐานสุดๆติด
เออ ครับ อืมอืม อืมอืม อืมแบบเกษตรกรที่รายได้น้อยๆก่อนเนี่ยฮะ
อ่า
ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
น้อยน้อยมากค่ะคือ10,000 ค่ะอันนี้คือแบบขั้นพื้นฐานนะคะของที่ทางไวมาเขาเตรียมไว้ให้นะคะแต่ถ้าหากว่ามีงบมากกว่านั้นเฉพาะตัวระบบนะคะ
อ๋อโอเค ครับครับ โอเค อืม อืม
ก็ค่อยเพิ่มนะคะแต่คราวนี้ส่วนขนาดโรงเรือน
อืม
งบประมาณเนี่ยอยู่ที่ขนาดของโรงเรือนค่ะ
อืม
ว่าจะเอาขนาดไหน
อืมอืม
หรือว่าไม่โรงเรือนไหมจะตั้งอยู่ข้างนอกเลยก็ได้ไม่ต้องมีโรงเรือนนะคะ
ครับ ครับ
แต่ใช้ระบบได้ค่ะ
อืม คราวนี้พอเรามีโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรื่องของการดูแล maintenance ต่างๆพวกเนี้ย
ค่ะ
เราจะต้องให้ความสำคัญยังไงบ้างอะไรไหมอย่างเช่นคุณต้องใช้พื้นฐานโทรศัพท์มือถือต้องเป็นนะคุณต้องรู้วิธีการเข้าอินเทอร์เน็ตนะอย่างพวกนี้เกษตรกรต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างในการดูแลรักษาโรงเรือนที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจารย์
อ๋อ อ๋ออันนี้ง่ายมากเลยค่ะก็คือถ้าใช้อินเทอร์เน็ตได้นะคะ
ครับครับ อืม
คือ ใช้อินเทอร์เน็ตใช้เฟซบุ๊กใช้ LINE ได้เนี่ยก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะก็จะมีการตั้งค่านะคะว่าเอ๊ะวันนี้อยากจะรดน้ำตอนกี่โมง
อืมอืม ครับครับ ครับ
หรือว่าตั้งเป็นระบบเอาไว้ละแล้วก็ให้มัน run ต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าแบบเอ๊ะช่วงไหนที่แบบอาจจะมีพืชบางชนิดนะคะที่เอ๊ะระยะนี้นะให้น้ำน้อยให้น้ำมากเราก็ไปตั้งในระบบได้แล้วเขาก็จะมีการเก็บ
ครับ อืม อืม
ข้อมูลนะคะขึ้นคลาวด์อัตโนมัติเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบเอ๊ะเราไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศไหมอยู่อาจจะระยะยาวนิดนึงเราก็ดูผ่านโทรศัพท์เราได้นะคะว่าเอ๊ะตอนนี้พืชเรายังปกติดีอยู่ไหมก็จะมีกล้อง
อืมอืมอืม อืม
ที่แบบคอยดูอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เห็นอาจารย์พูดศัพท์เทคนิคของไอทีเยอะมากเลยระบบของระบบคลาวด์อาจารย์พระดาพอมีเรื่องราวของเกษตรกรที่เป็นตัวอย่างของการใช้โรงเรียนชีวะบ้างฮะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนิดนึงหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อืม ถ้าเป็น ร่วมกับเกษตรกรนะคะที่เห็นล่าสุดก็จะมี
ครับ
พันธกิจระหว่างฟาร์มเกษตรอัจฉริยะของมหาวิทยาลัยกับเกษตรกรกลุ่ม
อืม
อินทรีย์ค่ะ
ครับ
ก็จะมีฟาร์มที่ปลูกมะเขือเทศเชอรี่ที่เห็นเป็นหลักๆที่เขายังใช้ระบบ
อืม
IoT ในด้าน ตรวจ วัด ค่าปุ๋ยค่ะโพแทสเซียมไนโตรเจนแล้วก็ฟอสฟอรัสว่า
อืมอืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลามะเขือเทศติดผลติดดอกเขาจะเริ่มธาตุอาหารกลุ่มนี้โดยเฉพาะก็จะมีการปล่อยหรือการตั้งค่าตั้งเวลาเรื่องการให้ปุ๋ยโพแทสเซียมไปในช่วงระยะเวลาช่วงติดดอกของพืชอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ ครับ
อันนี้ก็จะผลผลิตที่ตามมาก็จะเห็นได้ว่ามะเขือเทศเชอรี่ กลุ่มของพันธุ์นี้ค่ะจะมีรสที่หวานขึ้นถ้ามีเราการตรวจวัดในช่วงระยะเวลาต่างๆของในช่วงที่พืชเจริญเติบโตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีมะเขือเทศเชอรี่ล่าสุดที่เห็นว่า เกษตรกรของกลุ่มนี้ที่เขาใช้ในการระบบ IoT เข้ามาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ จะพอมีข้อมูลเปรียบเทียบไหมครับว่า กลุ่มเกษตรกรที่เขาไม่ได้ปลูกพืชผักใน โรงเรือนอัจฉริยะกับคนที่เขาใช้โรงเรือนอัจฉริยะเนี่ยผลผลิตหรือคุณภาพมันต่างกันยังไงมันสิ้นเชิงไหมครับเวลา เราเห็นการดำเนิน เพาะปลูกของชาวบ้านของเกษตรกรเนี่ยครับ
ถ้ากลุ่มในเรื่องของด้านผลผลิตอย่างเงี้ยค่ะ เห็นได้ชัดเมื่องานเกษตรอีสานใต้ที่ผ่านมาค่ะ
อืม ครับที่จับว่าผล
ใช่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 มะเขือ
มะเขือเทศที่ปลูกเนี่ยจะหวานไม่เหมือนกับที่ปลูกข้างนอกใช่ไหม
ใช่ค่ะมัน จริงค่ะ ด้วยความที่มะเขือเทศ หวานกินสดเนี่ยค่ะ
อืมอืม
มันมีหลายสายพันธุ์
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละพันธุ์เนี่ยเขาจะมีการจัดการการปลูกการให้ปุ๋ยแตกต่างกันไป
ครับ
เมื่อผลผลิตล่าสุด ยังไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์ไหนนะคะ
ครับครับ
แต่ด้วยความที่เราเอามา จัดแสดงโชว์อย่างเงี้ยค่ะก็พบว่า ความหวานที่เขาให้ณช่วงเวลาของที่จัดแสดงก็จะมีความหวานที่เพิ่มมากกว่า
อืม
แล้วก็ ยังสามารถที่จัดแสดงผลผลิตของเราอย่างเงี้ยค่ะผ่าน ห้างสรรพสินค้า ที่เป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ของจังหวัดนะคะ
อืม อืม
ก็ เอาขึ้นโชว์ได้แค่สักพักก็จะหมดที่เชลฟ์เขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นทางภาพอันค่ะ
อืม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  ครับ ครับ
แต่ถ้าในเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของคุณภาพอย่างเงี้ยก็ยังมีรายงานวิจัยที่คณะเกษตรยังเก็บไว้ค่ะว่า
อืม
พันธุ์ทานสดของเราเนี่ย
อืม
ก็เวลาเมื่อไหร่ที่มีการปรับเปลี่ยนหรือประยุกต์ใช้ในระบบ IoT เข้ามาช่วยอย่างเงี้ย
อืมอืม
ในเรื่องของผลผลิตและคุณภาพเขาก็ยังให้มาตรฐานที่ยังตามเกณฑ์การค้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อาจารย์สวัสดีครับ เราพอมีข้อมูลไหมครับว่าการที่เราปลูกพืชทุกอย่างในโรงเรียนอัจฉริยะเนี่ยมันจะช่วยทำให้ ลดเรื่องของแมลงลดเรื่องของโรคต่างๆในขณะที่คนที่ปลูกข้างนอกเนี่ยคุณจะเจอปัญหาพวกนี้เยอะหรือว่า คุณใช้ถึงแม้คุณจะใช้ระบบ เกษตรอินทรีย์เข้ามาไม่มีการใช้สารเคมีแต่ถ้าเกิดคุณใช้โรงเรือนอัจฉริยะแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมผลผลิตได้เกือบ100%เลยเทียบกับการปลูกแบบอินทรีย์แล้วคุณยังมีการสูญเสียผลผลิตอยู่ทีนี้อาจารย์พอมีข้อมูลเปรียบเทียบให้เราทราบไหมเอ่ยครับ
อ๋อค่ะคืออย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรือนแล้วก็ไม่ใช่โรงเรือนอัจฉริยะเนาะเรามีการเปิดน้ำหรือว่าเข้าไปต้องเข้าไปในโรงเรือนนะคะโอกาสที่โรคแล้วก็แมลงจะตามคนเข้าไปเนี่ยก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะยิ่งเวลาเราเปิดเนาะแมลงบินเข้าไปเมื่อไรก็ไม่ทราบเนี่ยค่ะ
ครับครับ อืมอืม อืม ครับ ครับ อืมอืม
แล้วก็บางทีก็จะติดไปตามเท้าเราบ้างไปตามอะไรร่างกายเราบ้างเนี่ยค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นโรงเรือนอัจฉริยะที่เราไม่ต้องเข้าไปเลยเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
มันก็จะลดความเสี่ยงพวกนี้ลงไปอะค่ะ
ครับ
ก็จะมี โรคแล้วก็แมลงก็จะน้อยหน่อยค่ะ
ครับครับแสดงว่าโอกาสที่ความสูญเสียผลผลิต ที่ปลูกในโรงเรือนอัจฉริยะก็จะได้เกือบ100%เลยถ้าเทียบกับการปลูกที่ไม่ได้มีการควบคุมโดยใช้เทคโนโลยีพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าทางคณะเกษตรเองเนี่ยอยากออกไปบริการวิชาการให้กับกลุ่มเกษตรกรทาง คณะเองหรือทางโครงการเองมีวิธีการแนวทางยังไงที่จะให้เกษตรกรได้รับความรู้พวกนี้ไหมฮะท่านอาจารย์ระดาก่อนก็ได้ครับ
อืมท่านแนวทางในการบริการวิชาการค่ะคณะเกษตรของเรา
ครับ
โดยพันธกิจของเราเราจะมีการจัดหลักสูตรระยะสั้นค่ะ
อืม
โดยเป็นช่วงสักประมาณ 3-4 เดือนค่ะ
อืม
อันนี้สามารถติดต่อสอบถามมาได้ตามช่องทางที่ปรากฏเลยค่ะว่า หลักสูตรระยะสั้นของเราจะเปิดรับสมัครช่วงไหน
อืม
ด้วยความที่หลักสูตรระยะสั้นเราก็จะประกอบไปด้วยการวัดคุณภาพดินปุ๋ยโดยระบบอัจฉริยะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยแล้วก็หรือจะ การใช้เทคโนโลยีไบโอฟอกร่วมกับระบบอัจฉริยะ
ครับ
อันนี้ก็จะอยู่ในแผน บริการหลักสูตรด้านทางหลักสูตรระยะสั้น
มีค่าใช้จ่ายไหมครับอาจารย์ครับหลักสูตร
ไม่มีเลยค่ะหลักสูตรนี้ฟรีค่ะเราไม่มีค่าใช้จ่าย
<laughs> ครับฟรีแต่ว่าจำกัดจำนวนคนเข้าร่วมอบรมไหมเอ่ย
เราจำกัดค่ะ50ท่านต่อรุ่นอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อ ก็คือ first come first serve มาก่อนได้ก่อนใช่ไหมฮะคราวนี้ถ้าเกิดว่าคนที่มาไม่ทันรอบนี้จริงๆฮะอาจารย์เขาพอมีช่องทางอื่นที่จะมาใช้บริการวิชาการจากคณะเกษตรได้ไหมในเรื่องของจะได้ความรู้ของโรงเรียนอัจฉริยะอย่างเงี้ยฮะอาจารย์ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
จริงๆเราจะมีเปิดให้2แบบเนาะก็คือเราจัดแล้วก็มี
ครับ
เกษตรกรนะคะเข้ามาสมัครค่ะหรือว่าอีกแบบหนึ่งถ้าหากว่ารวมกลุ่มกันนะคะอาจจะเป็นการรวมกลุ่มกันหรือว่าเป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานวิสาหกิจชุมชนหรืออบตอบจอย่างเงี้ยเราก็ยินดีที่จะออกไปให้บริการนะคะ
อืม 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 ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆเราก็มีการพูดคุยกันในลักษณะนี้อยู่ค่ะ
คือลักษณะของการออกไปให้บริการนี่คือไปให้ความรู้แต่เราไม่ได้ไปสร้างโรงเรือนอะไรให้ใช่ไหมครับ
ก็อันนั้นต้องดูเป็นโครงการโครงการไปค่ะบางโครงการก็อาจจะนานๆทีนะคะก็จะมีงบสนับสนุนส่วนนี้ในบางส่วนได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ครับ อืมอืมอืม อืม อาจารย์พอมีข้อมูลไหมครับว่าถ้าเกิดว่า นานๆทีที่อาจารย์ว่าเนี่ยโครงการที่จะ